คุณนิวคุณนิวคุณนิว
เอาล่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชม
น่ะเขาโทรมาหาป้าตะกี้เนี่ย
ทุกท่าน ทุกคน ผู้ติดตามทุกคนด้วย
อ่าว่าพรุ่งนี้อ่ะให้พาไปได้แล้วทีเนี้ย
วันนี้เราได้ทำการซื้อ
เขาก็เลยถามว่ามีใครไปอีกไหมครับแต่อย่าเยอะนะหนูก็บอกว่าอ๋อ
ซื้อรถไฟคันใหม่ รถไฟประธานาธิบดีที่ดีโคตร
ถ้างั้นขอเป็นนางขี่ไปกับพระเลยได้ไหมนางขี่ไม่ไม่มีที่
ผมมานั่งอ่านความสามารถมาความสามารถของมันก็คือ
เอ่อไป พร้อมพระเขาก็บอกว่าได้ได้งั้นพรุ่งนี้เราไปทำกันพรุ่งนี้
ศัตรูยี่สิบห้า ตัวที่ถูกจัดการรอบๆรถไฟ ก็สามารถเปลี่ยนแปลงกลายเป็นรถประธานาธิบดีสุดโคตรได้คือแบบโคตรคือแบบ
เอ่อพรุ่งนี้เนาะพระพระฉันข้าวเสร็จแล้วเราค่อยไปประมาณนู้นแหละเก้าโมงกว่าๆก็เตรียมอุปกรณ์
แล้วคือผมที่แบบ ชอบฟาร์ม ชอบฟาร์มแบบว่า ชอบบุกหมู่บ้านอ่ะ ผมชอบฟาร์มเยอะผมก็เลยจะทำการ
พระไป เพราะว่าเขาขอให้ได้ไปได้พรุ่งนี้โดยที่อยากให้เข้าไปได้หนูก็เลยว่าขอให้พระกับป้า
ใช้ประธานาธิบดีนี่แหละเป็นตัวแบก นี่ฮะทุกคนโอ้โหดีไซน์โคตรสวยอ่ะ
คุยกับเขาเพราะว่าวันที่ยี่สิบ
ดูดีมาก
คนมันจะเยอะมากถ้าเราไปเฉพาะเราก็โอเคอยู่แต่ว่า
ขอขายของก่อนนะ
หนูก็ค่อยๆขอว่าคุณนิวถ้ายังไงคุณนิวช่วยดูให้หน่อยเนาะตอนตอนเมื่อเช้าคุยกันเนาะถ้ายังไงคุณนิวอ่ะโทรมาบอกหน่อยนะว่าได้ไม่ได้เพราะว่าพระเนี่ยจะไม่สะดวกไปวันที่ยี่สิบแปดอะไรอย่างเงี้ย
หนึ่งนะฮะ
อืม
โอเคเอาละโอ้โห
ก็แจ้งไงนี้คุณนิวถามคุณ
เอาจริงๆดีไซน์โคตรดีโคตรเทพโคตรเท่โคตรโหด ทำไมกบเลี่ยนหลามไม่เล่นนะ
ส่วน ส่วนพรุ่งนี้เราสวด
ผมอยากให้พี่กบเลี่ยนหลามมาแบบ
นี่นะพระพระได้แล้วสักเก้าโมงหน่อยๆแล้วค่อยออกไป
ใช้รถไฟคันนี้มาก น่าจะเข้าสุดๆเลยละฮะ โดยเฉพาะกับเศรษฐีอย่างพี่กบอะกลายเป็นประธานาธิบดีเลยนะทุกคน
ของพระหนูก็ยังไม่ถ่ายถ่ายพรุ่งนี้เหมือนกันเนี่ย
ปิด
เออโอเคป้ากำลังจะสวดมนต์
ดูไรประโยชน์การปิดครั้งนี้
พระพระคุณติ้งนิ้วโป้งมาหนูก็เลยโทรกลับไปว่าหลวงพี่มีอะไรหรือเปล่ายกนิ้วโป้งมาหนูยกนิ้วโป้งมาไม่ต้องอะไรค่ะอะไรคะไม่ไม่มา
นี่ทุกคน ดูเนี่ย นี่ฮะในรถไฟโอ้โหเป็นการตกแต่งที่ดูดีมากๆตรงนี้จะเป็นที่นั่งคนขับนะเป็นพื้นที่คนขับ
โอเคแค่นี้เออเออหนูสวดมนต์ก่อนแค่นี้ละป้า
และทางนี้นะฮะก็จะเป็นโลงศพของไอ้ประธานาธิบ
ค่ะ
ดีบ้างที่ผมจำได้ เป็นโลงศพที่มันจะคว่ำอยู่ในเกมอ่ะเดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะฮะ ซึ่งถ้าสมมติเนี่ยมี monster ตายรอบๆรถไฟเนี่ยยี่สิบห้าตัวแล้วจะทำการนำมันมาเป็นพวกได้ คือเราสามารถเปลี่ยนมันให้กลายเป็นประธานวิญญาณประธานาธิบดีกล้ามโตมาช่วยเราได้นะทุกคน คือแบบผมกล้าลุยตอนกลางวันเลยทุกคนปกติเวลาเล่น werewolf ผมจะสู้ตอนกลางคืนเลย ตอนนี้กูไม่กลัวละ พลังแห่งประธานาธิบดีอยู่เข้าข้างกูแล้ว แต่รถไฟด้านหน้านี่คือเอาจริงนะ
เออ
เน้นหรู
เมื่อกี้กำลังจะสวดมนต์พอดีคุณนิวเขาโทรมา
รถไฟเน้นหรูเลยทุกคน
โทรโทร
คือดีมากอะนี่คือรถขนศพจริงใช่ไหมพี่
อ๋อโทรมาพรุ่งนี้ให้พาไปได้
คือคือมึงไม่ควรเป็นรถขนศพพูดตามตรงเลยไหม
เขาก็เลยบอกว่าอ่ามีเจ้าหน้าที่หนูคุยกันแล้วมีเจ้าหน้าที่คอยอยู่เอ่อมีพาไปแล้วก็แล้วก็ขอขออีกคนได้ไหมคะนายทอนนายทอนก็โทรบ บอกผมแล้วว่าจะไปวันที่ยี่สิบแปดโอเคงั้นไม่เป็นไร ระวังนี้ เออก็เลย ถ้างั้นงั้นเราขอเป็นเงาหินได้ไหมคะเงาหินก็น่าจะเดินที่เคยไป
โอเค
ได้
ปุ๊บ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 
ก็เลย
มาตรงนี้ ตอนนี้สามศพแล้ว
เงินเดือนก็คนเดียว
เราต้องเก็บให้ได้ยี่สิบคนโอเคเอาละมาซอมบี้เออ
ที่ไปด้วยกัน
เก็บระเบิดไประเบิดระเบิด
จบไปอีกหนึ่ง
จะรอดรถไฟ ตูมโอเคทีนี้เท่าไหร่เท่าไหร่
ของเขา ตายไม่ เลย
กี่ตัวแล้วก็ไม่รู้นะตอนนี้
คือตัวที่
ทีนี้เราก็จะการค่อยๆล่าของพวกซอมบี้มาฆ่าพวกเรา รถไฟ
ไม่ใช่
โอ้
ไม่ใช่
ฟรี ฟรี สี่ สองสาม ห้าสี่โอเคนี่นะ นี่เราจะการหาเลขธนาคารที่เป็นเก่านะสี่สองสามห้าสี่สี่สองสามห้าสี่ นี่มันเราตอนนี้เกมนี้จะเป็นเกมฝึกปัญญาตอนไหนสี่สองสามห้าสี่นะ ต้องฝึกให้เราจำนะครับว่ารหัสคืออะไรสี่สองสามห้าสี่
อืมก็จะสู้
มามาเข้ามา ไป โอเค สี่สองสามห้าสี่ฮะมาเลย
เออตอนนี้ตอนที่สองคนเด้อ
ผมกำลังจะตาย โน่ ซอมบี้วิ่งเร็วมา ว้ายแล้วกระสุน reload อยู่ มันกันกระสุนทั้งคันไหมวะมันดูเป็นไม้มากเลยนะทุกคน โอ้มันอยู่นี่ สงสัยว่าท่านประธานาธิบดีจะมาตอนไหนวะเนี่ยนี่กูฆ่าไปกี่ตัวแล้วรอบรถไฟแล้วเนี่ย มา อันนี้เรา reload กระสุนเรียบร้อยแล้วนะฮะ มามาทางนี้ ยิงยิงโอ้ยเจ้า โอ้ยกำลังจะตาย โอ้ my god เฮ้ยกูยังไม่ได้เห็นหน้าท่านประธานาธิบดีกูยังตายไม่ได้ ใช่ปะเขาเป็นประธานาธิบดีใช่ไหมเพราะชื่อรถไฟมันคือ โอเคมันคือชื่อรถไฟประธานาธิบดีอะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวมาจากไหนอีก ท่านช่วยกูด้วย โอเค มานี่ เพื่อความชัวร์ไปโอเค ยังไม่ทันเห็นท่านประธานาธิบดี โอ้ยกูเหนื่อย ไม่เป็นไรเอาใหม่ เอาใหม่ทุกคนเรายังมีตาต่อไปรออยู่ เอาละระหว่างนี้ก็รอไปฮะ เอาละมาเตรียมตัว พูดตามตรงว่า challenge นี้แอบยากนะเนี่ย แต่ถ้าผม ยิงแล้ว reload กระสุนแบบบ่อยๆผมว่าบางทีเราอาจจะชนะโอเคเอาละมาลุยกันเลยฮะ challenge นี้ต้องสำเร็จเราจะทำการอัญเชิญท่านประธานาธิบดีมาลุยหมู่บ้านเคียงคู่กับผมให้ได้เราต้องชนะเว้ย เราจะเล่นให้ชนะให้ได้คลิปนี้ โอเคฮึบ ฮึบ จริงๆนะเว้ย คอนเทนต์ในช่องผมตอนนี้โคตรเยอะอะ part หนึ่ง part สองเต็มเลย ไอสู้ฟาวี่ตอนนี้ผมกำลังฝึกอยู่นะฮะใครรอใครอยากให้ผมไปสู้ฟาวี่ก็รอเดี๋ยวนะผมกำลังฝึกอยู่ ฟาวี่มันโกงเกินไปอ่ะต้องฝึก <laughs> มันต้องผ่านการฝึกอย่างหนักหน่วงของผมผมต้องฝึกฝึกมาแบบหนักหน่วงก่อนเลยผมถึงจะ สู้มันได้ ถึงแม้อันจริงมันจะขึ้นอยู่กับดวงก็เถอะ อันจริงมันขึ้นอยู่กับดวงเนี่ยนะเว้ยว่ามันจะโจมตีแบบ pattern แบบไหนอ่ะเพราะมันไม่เคยตีซ้ำกันสักรอบเลยเว้ย คือแบบ เล่นกี่รอบอะมันตีกันไม่ซ้ำสักรอบเลยเว้ย เอ้ยเดี๋ยวนะทุกคนผมอยากรู้ ถ้าสมมุติเรา ทำการ เอาบอสประธานาธิบดีที่เป็นฝั่งตรงข้ามมาสู้กับบอสประธานาธิบดีฝั่งเราอะ <laughs> คุณว่าใครจะชนะวะ <laughs> เอ้ยน่าลองอยู่นะน่าลองอยู่นะ แต่ตอนเนี้ย เราขอเล่นแบบเล่นธรรมดาไปก่อนนะฮะ คุณว่าท่านประธานาธิบดีเขาจะโผล่มาไงแบบเดินออกมาจากหลุมศพเลยหรือเปล่าโลงศพ ท่านจะเดินออกมาจากหลุมศพโลงศพหรือเปล่าวะทุกคนคุณคุณว่าเป็นไง เดินออกมาจากโลงศพแล้วไปไปร่ากันไปเดินฮักปตีอะทุกคนแบบอย่างเท่ทุกคน ข้อเสียก็คือมันมองยากวะเพราะว่ารถไฟมันไม่ได้แคบตรงนี้มันกว้างไว้ทำให้เราต้องดูไกลๆซึ่งถ้าเล่นกับเพื่อนเนี่ยอันนี้เข้า แต่ผมลองหาเพื่อนใครอะผมว่าผมจะลองหาเพื่อนมาเล่นด้วยดูนะฮะ เอาละมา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  เทียบท่าเลย เอียดเทียบท่าแล้วโอเค ทีนี้ก็ทำการเอ่อ การเชิญเหล่าซอมบี้มาปาร์ตี้ที่รถไฟกู ลุยกันเลย มาเลย ปาร์ตี้ได้เวลาปาร์ตี้ โอ้โหชิตละ หกนั้นมันหมดเร็วจังวะ โอเค มา เออเออเออ ตายหนึ่ง แอบเปลืองกระสุนอยู่ ไม่เป็นไรเพื่อท่านประธานาธิบดีกูอยากเรียกบอสมาช่วยสู้ Why die destroy the me the block สมเลยทุกคน อะไรวะเนี่ยทำไมกูยิงพลาด ไม่ใช่ว่ามันโดนหัวไม่ใช่ว่ามันโดนหัวซอมบี้เต็มเลยใช่ มาลากมาเฮ้ย creeper กูไม่เอากูไม่เอา creeper please please โอ้โห หัวฟรี โอเค อะไร เดี๋ยวนะอันนี้คือจำนวนหรือเปล่าอันนี้คือจำนวนที่ผมฆ่าไปแล้วหรือเปล่าเลยมันจะปลุก ถ้าผมแบบครบยี่สิบห้าอันเดี๋ยวผมลองสู้ผมลองไปฆ่าเพิ่มดูนะว่ามันจะเพิ่มหรือเปล่า โอเคมาเนี่ยมาเนี่ย มาเนี่ย โอเค โอเคเดี๋ยวผมลองขึ้นไปดูดิว่ามันเพิ่มหรือเปล่าไอ้แต้มตรงนั้นนะ มันเพิ่มนี่โอเคใช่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 แสดงว่า มันมีบอกอยู่ว่าเราต้อง ว่าตอนนี้มันได้กี่ตัวแล้วโอเค เราทำการลากซอมบี้มาสู้ ในแถวรถไฟ เพื่อเรียก คุณประธานาธิบดีออกมา คลิปนี้ไม่มีอะไรมากฮะ แล้วแค่ต้องเรียกประธานโอ้ย โอ้ย โอ้ยกระสุน reload reload reloading เอาล่ะมาไหนผมดูแต้มดิมันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ โอเค ตอนนี้ใกล้ยี่สิบตัวละมา เอาละมา ผมเข้ามารักษาตัวในโรงพยาบาลก่อน วันนี้ผมจะตาย รักษาตัว อ๋อเยี่ยม เฮ้ยหอก ไม่เคยเจอแต่ไม่เป็นไรนั่นคือดี เอออ๋อเฮ้ย เฮ้ย แอนิเมชัน มีแอนิเมชันโอ้ my god มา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  ผมไม่เคยเจออาวุธไหนที่มี มาเลยมึงอะมาดิมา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 มึงมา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 โอ้โหอาวุธนี้โคตรสะใจ อันนี้จริงอาวุธนี้มันโคตรสะใจเลยอะ เฮ้ย แค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นทุกคน ตรงนี้อ่ะมา มาเลย ลากมาลากมา มาเลย มาเลย อ่ะกูเดินเร็วกว่ามึงอยู่แล้วมาเลย เดี๋ยว มันมาเจหนึ่งหนึ่งมันมาเจหนึ่งหนึ่ง เฮ้ย อย่า มาตอนนี้ เราเชิญแล้วเหรอ ไหนอะ ท่านประธานาธิบดีกูอยู่ไหน ผมวิ่งหาอยู่ฮะ นี่เนี่ยเอ้ยนี่ไงท่านประธานาธิบดีกูอยู่นี่กำลังซัดกับ กำลังซัดกับตัวลูกกระจอกอยู่ฮะท่านประธานาธิบดีกูทำไมมาดูน่าสมเพชแท้วะ ท่านประธานาธิบดี ไปเคลียร์หมู่บ้านให้ผมหน่อยท่าน ท่านช่วยช่วยกูหน่อยโหตูดท่านแน่นมาก ท่านแน่นมากไปซัดมันเลยท่านกระทืบมัน กระทืบมัน เออไปเลยท่านไป ช่วยดันดันดัน ดันต้องดันให้ ต้องดันให้ฮะ เฮ้ยท่านไปไหนท่านศัตรูอยู่ศัตรูอยู่นู้นนั่นเออไม่เป็นไรไปลากมาให้ก็ได้วะ คงต้องไปลากให้สินะท่านคงไม่อยากสู้ท่านท่านต้องให้กูบริการถึงที่เลยต้องลากมาให้บริการถึงที่ เออแต่ศัตรูก็หมดแล้วเนาะโอเคงั้น ก็ถือว่าเรา กูวิ่งหอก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  เรามีท่านประธานาธิบดีเป็นองครักษ์ ท่านโอ้โหทำไมท่านดูน่าสมเพชแท้ละเออเออช่วย โอ้ยมาไงเนี่ย ช่วยช่วยโอเค ห้าสามหกสองสองห้าสามหกหกสองดูฮะท่านประธานาธิบดีของเราทำไมท่านดูน่าสมเพชเยี่ยงนี้ เออไปไปท่านไปไปได้ตบพวกมัน ท่านประธานาธิบดีกูมีหลอดเลือดไหมเนี่ยจริงๆเออท่านท่านท่านมาไหนเนี่ยท่านอ๋อโอเค รู้ละ กูต้องลากออกมาให้สินะมามามึงออกมาออกมา ตบเลยท่าน โอเค เอาล่ะตอนนี้ผมก็กำลัง ฟาร์มของอยู่ ดูสิฮะโอ้โห ซากศพที่ผมได้ทำการไล่เคลียร์ไปหลายตัวมาก วงเล็บบวกท่านประธานาธิบดีที่เข้ามาช่วยด้วย
ตัณหังกราทโยพุทธา
กูจะตายอยู่แล้วเนี่ย
สตินายธา สัพเพ
เอาล่ะมาทีนี้ผมจะทำการเอาไอ้บัตรอันนี้ห้า ห้าสามหกสองสองไป ในเมื่อตอนนี้ท่านประธานาธิบดีเขาอยู่ตรงนั้นนะแสดงว่าเราปลอดภัยแล้วเว้ย แม้กระทั่งพี่โตยี่สิบตัวมาสู้แล้วก็ไม่กลัวเว้ยเรามีท่านประธานาธิบดีอยู่ในนี้ ห้าสามหกสองสอง
เน โกณฑัญโญปิฏฐ
ห้า
สมิงโมคคัลลาโนจะวามะเก
สาม หก
ทักขิเนสวเนไมหัง
สอง สองเยี่ยม
อาสุงอานันทราหุลา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมามาอีกตัวหนึ่งแล้วท่านช่วยกูด้วย
กัสสโปจะมหานาโมอุปาสีวามโหทะเเกสันโตปิฏฐาสมิง
เดี๋ยว มึงเจอเซอร์ไพรส์มึงเจอเซอร์ไพรส์เจอเซอร์ไพรส์ มึงโดนเซอร์ไพรส์ไปเลยดิ หน้าประตูโอ้ย
โตยสกาสโร
เฮ้ย เอาวะ ศึกการต่อสู้ท่านประธานาธิบดีวี
นิโลเสสัมปันโน
เอส ซอมบี้กากๆสองตัว
โสโตวินิปุงทโว
โอเคเรามาเก็บของกันก่อน
ปุมารกัสสโปเถโร
ทำไมในรถไฟทำไมในนี้มันดู
มเหสีจิตวาทะโล
มีแต่ของที่แบบไม่ค่อยแพงวะ
โสรา
แต่ช่างมันแล้วกัน
นิจังปฏิภาสีคุณากโร
เก็บมาให้หมด
ปุญโญอังคุลิมาโลจะ
ทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองหมดนะโอ้โห ท่าน
อุปาลีนันทสีวลีเถ
ประธานาธิบดีเคลียร์แม่งเก็บเรียบเลยเวน
ราปัญจเมชาตานะลา เถรา ปัญจเมชาตา
อันจริงถ้าแบบไปลุยในหมู่บ้านใหญ่ๆท่านประธานาธิบดีกูโคตรเทพเลยนะ
นะลาเต โสสาสีติมหาเถรา
ลากมาตีลากมาตีเอ้ยมานี่
ตาชินสาวกาเกตาสีติมหาเถรา
ท่านประธานาท่านประธานาช่วยกูด้วยท่าน เออ นั่นแหละ
วันโตชิโนรสา
มันต้องลองเอาไปสู้พวกเทสลาอะไรเงี้ย
วรันตาสีละเต
อันนี้น่าจะเหมาะ
อังคมังเคสุสัง
เดี๋ยวเอาเป็นว่าให้ท่านเขาสู้ไปแล้วกัน
รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุทาตัง
ไปละ เฮ้ย เอ้ยอ่ะ
ทักขังปัคคะโตอาสิ
โอเค เอาละได้เวลาเดินทางกันต่อ
คาเมอังคุลิมาลกัง เถระโยรัตมโตจะ
แต่จริงรถไฟคันนี้นี่ดีมากๆเลยนะฮะ
อานันท
ที่ท่านประธานาธิบดีออกมาช่วยตบซอมบี้ให้ได้ด้วย
โส
นี่มันของดีประจำตระกูล
ตา วิโยธา
ใครใครมีบอลเหลือซื้อมาเล่นก็ได้นะเว้ย เอาจริงคุ้มอยู่
ตา
เพราะก็ไม่ได้กินน้ำมันเยอะขนาดนั้นแถมยังสามารถที่จะเรียกท่านประธานาธิบดีออกมาช่วยเคลียร์ศัตรูได้ด้วย ที่แบบคุณขี้เกียจสู้เองอะแบบลองที่ดูมันเหมาะมากเลยเวลาซัดแบบแบบเวลาเข้าเทสลาแลบอะคุณแบบเอ้ยลากลากมาลากมาตีมัน
ตา สัมพุทธะ
มาลากมาฆ่าให้ตายหนึ่งตัวที่ท่านประธานาธิบดีออกมาแม่งไล่ตีเทสลาเทสลาแลบอะ
ต
แม่งโกงมากเลย
เม
เดี๋ยว
สัทธาปาเลนตุมังสัพเพ
กูคงไม่แพ้เสียงในหัวหรอกใช่ไหม
มหาปุริส
หวังว่าผมจะไม่แพ้เสียงในหัวนะ
เอวมันโตสุภโตสุ
ไม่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 มันมันยากเกินไปอะ
ชิตุ
ตรงนั้นมันยากเกินไปอะทุกคน
ธรรมานุภาเวนะ
ไปต่อดีกว่า
ตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะ
โอเคทีนี้เราก็จะทำการเดินทางกันแบบยาวๆเลย
ภาวะปาลิโต จะรามิชินะปัสสโร
อืม โอเค แล้วมัน ไม่ไหวไม่ไหว รอรอกูรอกูมีปืนก่อนถึงมี รอกูมีลูกซองก่อน ตอนนี้กูจะมีแค่ปืนพกกากกูยังฆ่ามึงไม่ได้ คือด้วยความที่มันมีข้อดีแบบดีโคตรๆมันก็มีข้อเสียก็คือมันดูยากเลยทุกคนเนี่ยดูดิ แต่ถ้าแบบลากคอเพื่อนมาเล่นด้วยอันนี้เข้าอันนี้แบบสบายเลย เดี๋ยวให้เพื่อนอันนี้ช่วยดูช่วยดูรอบๆให้ส่วนเราก็แบบ ส่วนเราก็ขับรถไฟไปเรื่อยๆอะ เหมือนรถไฟปกติอะแต่แค่เขาเนี้ยเราต้องแบบแค่เขาเนี้ยเรามีบัฟก็คือ การฝนกรดได้แล้วก็ อันนี้กันกระสุนด้วยมั้ง แต่ว่ามันก็ซอมบี้ไอ้พวก โจรมาจะยิงแบบโดนใส่รถไฟได้
ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์
แบบใส่ไอ้พวกกระจกอะ
เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
แต่จริงนะโอ้โหคันนี้เท่มาก
อเวราโหนตุ
ทุกคนคิดเหมือนผมไหมว่าคันนี้เป็นคันที่เท่มาก
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
หน้าตาแอบคล้ายรถโดยสารอยู่นะ ไอ้รถโดยสารปกติที่มันอัปเดตมาที่อัปเดตแถวๆอัปเดตที่แล้วอ่ะ
สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
คล้ายๆกันอยู่ เหมือนมันเอารถไฟคันเดิมมา ย่อขนาดแล้วเติมโลงศพเข้าไป
โหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีฆาโหนตุ
ผมสงสัยอย่างหนึ่ง
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
ถ้าสมมุติเราฆ่าพวกนี้
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
เราจะได้ แต้มเปล่าวะ
สุขีอัตตานังปริหา รันตุจงมีความสุขกายสุขใจ
ถ้าสมมุติผมฆ่าไอ้พวก
รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัย
ไอ้พวกคนที่เขาคอยปกป้องเราอยู่อะเราจะได้แต้มไหมวะ
ทั้งเถิด มาอิทังเมมาตาปิโตโหตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโน
น่าสนใจ ลากพวกมันไปฆ่าเลย มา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 เดี๋ยวอันจริงๆนะถ้าได้เล่นกับไอ้ออมสินผมว่ามัน
ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า
มันโคตรๆเลยแหละทุกคน คือเอาจริงนะเว้ยผมขอเล่าเลย
ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข
ออมสินมันเป็นคนที่ตายโง่บ่อยมากๆ ย้ำบ่อย บ่อย
อิทังเมญาตินังโหนตุสุขิตาโหนตุญาตโย
บ่อยโคตรๆบ่อย เลยแหละทุกคน แบบบ่อยจนไม่รู้ว่าจะพูดยังไงละ
ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข
คือมันแบบ what the fuck มากอะ
อิทังเมพุทธสัพพยานังสัพพยานังโหนตุ
มันเป็นอะไรที่ what the fuck มากเว้ยออมสิน เว้ยนะเว้ยคือไอออมสินอะมันเป็นคนที่แบบสุดยอดมากอะ
ตุ
คุณลองคิดดูแม่งเล่น werewolf แล้วสิ่งที่มันทำก็คือแม่งเอาซอมบี้ทั้งหมู่บ้านมาซัดกับ
ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่คุณ
ไม่รู้นะว่าทั้งหมู่บ้านหรือเปล่าแต่เยอะมากๆ
อาจารย์ของข้าพเจ้า
มาสู้กับมันคนเดียว
ขอให้ครู
ยอมใจมึงเลยว่ะออมสิน
ของข้าพเจ้ามีความสุข
มึงเอาเหรียญกล้าหาญไปเลย
สัพพเทว
เหรียญกล้าหาญจากนายพลปุ้งปุ้ย
ตาโหตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข
เออพลเอกปุ้งปุ้ยอะ โอเค
อิทังสัพพเปตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเทวา
แล้วทีนี้เราก็จะทำการขึ้นรถไฟรอ โอเค
ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จ
อี
แก่เปรตทั้งหลายทั้งปวงขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพพเวเรนะโหตุสุขิตาโหตุ
เอะ โอเค ไป ทีนี้เราจะบุกหมู่บ้านใหญ่กันบ้าง
สัพเพเว
เดี๋ยวนะ ผมยังไม่ทดลองเลยนี่หว่า
ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพ
เอ้ยมึงอะมาเนี่ย ต้องลากมันไปให้ใกล้ๆอะเพื่อความชัวร์
พานังโหตุ ตาโหตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัต ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข
ถ้ามันได้แต้มจริงนี่คือผมไล่ฆ่าทุกตัว ลากลากทุกตัวมาเลย
ข้าพเจ้าขออุทิศ
แบบ ไปที่ safe ไหนกูเอากูเอามันมา
ข้าพเจ้าขอ บุญกุศล
กูเอามาทำแต้มทุกที่อะทุกคน
นี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ท่านจะอยู่ภพใดหรือเป็นชาติใดขอ
เอาล่ะและตอนนี้ก็จะถึงเวลาแห่งความจริงกันแล้ว
ได้รับผลบุญนี้
ตอนนี้
แล้วโปรดอโหสิกรรมและอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้าด้วยอำนาจ
มีแต้มอยู่ห้าห้าศพ หกไม่ก็ห้าก็โสก็หกอะมา เราจะลองดู
ด้วยเทอญ
ไม่ได้ โอเค เราได้สูญเสียทหารคนหนึ่งไปจากความ
ครอบครัวขอ
กับ การแพ้เสียงในหัวของตัวเขียวคนหนึ่งนะ
ของครอบครัวของข้าพเจ้า
เราได้สูญเสียทหารลูกเราได้สูญเสียลูกเสือ เสือไปคนหนึ่ง จากความที่สงสัยของ ของ ของคน ของไอ ไอตัวเขียวตัวนึงที่อยากรู้อยากเห็นว่า ถ้าเราจับทหารไปฆ่าไปฆ่าเราจะได้แต้มไหม เป็นการกระทำที่น่าเกลียดมากๆเลยนะครับคุณ นี่ก็อย่าไปทำตามกันนะ โอเคนี่นะครับการล่าขอไอ้พวกซอมบี้นี่ ทีนี้ เอ่อยืน อันนี้ ยืนซ้อนกัน อันนี้คือคิว ดูสิ เอาล่ะ ผมจะทำการลากไอ้พวกนี้มา รวมตัวกัน มาเลยมาเลยมาเลย โอ้เยอะอยู่เนี่ย แล้ว stamina กูจะพอไหม
เกิด ได้เกิด
ถ้าได้คือแบบ หมู่บ้านใหญ่นี่บันเทิงแน่นอนฮะหมู่บ้านเนี้ยเชื่อผมดิ ปัง โอเค เหลืออีก หลายตัวนะฮะที่เราจะลากมาทำแต้ม นี่เราได้ประมาณ สิบ สิบกว่าตัวแล้วแหละเราได้สิบกว่าตัวละมา แต่เรายังไม่ได้สิบห้าตัวใช่ไหมมานี่ ทุกคนทุกคนอินเดียนาโจนเว้ย ทำไม เออ พอพอพอเออโอเคเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบาย